เ,เราไม่ลูกคนเขาหนะา่ะเราเสียคนเขาหน่ะไปเราขูเา่เ่าไม่เทสเตมาจบมาทำไมมหมา,มาตะวันไม่ว่าอะไรเดี๋ยวก็ลากเราไปเลยเทสให้จบเลยตลกลงในประเทศเมื่อวานพอไปเห็นแล้วก็มองมาดูกันสงสาร <c oughs> ก็เลยจำตอนเทสดุนประมาณสัก20นาทีนะไม่มากนะแต่เลทลักษณะมีเล่ห์หน่อย แล้วมีเคื่อคตรหน่อยวนัวนอัตวันก็อยู่ที่วัดจับปทุมบริเวณนั้นกว้างฝั่งนี้คนหละที่จะอบรมภาวนามีเยอะนี่คนมาอบรมภาวนาส่วนแทนเราไว้เป็นประจําเลยตั้งว่าเทสทุกวันวันเทสของเราเราไว้เป็นประจาเปิดเทสให้พวกนั่งฟังหนังสือก็ไปแจกไว้บ้างแล้วไม่มากก็แจกไว้พอประมาณ จำได้แมเที่ยงในวันเทีว่าไเราผู้เที่เองเราไม่ได้จํานะเราไม่ได้เทศเพื่อจำอยู่วะเราเทศให้คนมาหาใครจะจําได้กจําจำมันกิเราเราจริงๆรินะเทศที่ไหนก็ตามเทศแล้วจบหายเงียหายเงียหายเงียเพราเราไม่ได้เทศ่ยงใความจาเทศธรรมป่าว่าอะไรจบแล้วหายไปพร้อมพร้อมเวลามีคนถามมาเทศอะไรว้ไม่รู้บอกกันหนึ่งก็เราไม่รู้ริงเราจจำไม่ได้นี่ ในขนาดที่เทศมีอะไรก็พูดไปอย่างที่เราพูดเวล่นี้พอพูดจบไปแล้วขหายพร้อมเลยหายพร้อมเลยเทยี่ยวซ้ำเมก่ากี่ร้อยก,กี่พันครั้งก็จาไม่ได้เพราะเราไปสนใจจะจาด้วยว่าอันนี้เป็นของเก่าของใหม่เพราะมีอะไรขึ้นในปัจจุบันนะับว่าไปตามเรื่องปัจจุบันจบแล้วหายนะครับคมเยอะมากนั่งภาวนากัน พุทธะมาทวันเทิแล้วก,ก็นั่งฟังกันเงียบนั่งภาวนาค่ะอือพุทธนี่อะไรเรื่องได้บ้างะวะฮึมถ้ามีภาพปฏิบัตินี่ก็มีภาพของความหวังนะเลยบอก นั้นนะ <c oughs> ถ้ามีเสเรื่อนี่เฉยก็มันก็เป็นออย่างผลไม่ได้เท่าที่ควรถ้ามีภาพปฏิบัติประกอบเขาด้วยแล้วผลก็ได้เหมาะสมตามเหตุที่ปฏิบัตเๆๆิเราบอกนะพูดอย่างนี้ไม่ว่าทางโลกทางธรรมเหมือนกันมีการศึกษาเราเรียนไม่ไม่มีภาพปฏิบัติผลก็ไม่มีก็มีภาพปฏิบัติด้วย ยิ่งทางทาด้านธรรมะด้วยแล้วยิ่งถือเป็นสาคัญเช่นปริยัติขึ้นต้นน่้จากการศึกษาเราเรียนให้เข,าเข้าใจในเนี้ยเนี่ยทำดีชั่วต่างๆให้เข้าใจนี่เ,ร,เรียกว่าปริยัติปฏิบัติที่ดํ่ดเนินตามเขีมทิศทางเดินที่เรียนมาว่ายัางไงยังไงก็เดินตามนั่นก้าวตามนั่นตามนั่นี่เรียกว่าภาพปฏิบัติผลก็ตกออกมาเช่นทำสมาธิท่านสอนให้ทรสมาธิปร,ริยัตินี่ยเราก็ทาสมาธิผลตก ออกมาก็ปากรากฏเป็นสมาธิขึ้นที่ใจที่ใจของเราไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนนะผลทั้งหมดจะเกิดขึ้นจากต้นเหตุคือจิตเป็นผู้ดําเนินจิตเป็นผู้ผทํางานจิตจะเป็นผู้รับผลที่ตรงนั้นไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้าสมาธิของผู้ปฏิบัติอวานนี้ก็พูดอย่างเหมือนกันพระพุทธเจ้ากาวันอยู่ในหัวใจนารวมขอให้ลื้อใจออกมาเถิดเวลานี้กิเลสปิดบังมันหมดทำเข้าไม่ได้ให้เปิด ให้เปิดที่เดือดออกแล้วดึสมาธิทมก็จะกำวนอในหัวใจของเราบอกไม่ได้กำวล่ในพระทยบุริเจ้านั่นเป็นของพระองค์เองไม่ได้กำวลอยู่ในตำหนักตำลาอันนั้นเป็นชื่อตัวจริงแท้อยู่ที่ใจของเราแสดงว่าบาปนี่ผู้สร้างบาปก็คือคือใจเนี่ยบุญผู้สร้างบุญก็คือใจใจจึงต้องเป็นผู้รับบุญและรับบาปความสุขความทุกข์ มาเกิดเกิดเป็นผลเกิดขึ้นที่ใจต้องวานที่ใจของเราใครไม่รู้เราก็รู้เป็นสุขใครไม่รู้เราก็รู้ว่าเป็นทุกข์ภาพใน,ในใจิยีใจมาวานที่เทศอย่างนี้นจนกระทั่งมรรคผลนิพานจะปรากฏต้องวานขึ้นที่ใจของเราหายสงสัยหายสงสัยเรื่องพระพุทธเจ้าทรงแสดงแ,แล้วอย่างไรคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทุกอย่างแล้วไม่มีปัญหา การนำมาแสดงของพระเจ้าไม่มีคำว่ารู้ว่าคำไม่มีด้นเดาไม่มีเป็นสิ่งที่ออกมาจากความรู้ความเห็นจริงๆสิ่งใดที่นำมาแสดงนั่นสิ่งนั้นรู้แล้วเห็นแล้วเจอแล้วสัมผัสสัมพันธ์แล้วทั้งเหตุทั้งผลพร้อมแล้วนะแล้วนำมาแสดง <c oughs> นี่เวลาเราปฏิบัติตามท่านล้วก็ไปเจอที่หลังท่านเจอที่หลังท่านก็ยอมรับท่านโอ๋อันนี้เป็นอย่างนี้นเห็นสมาธิอ๋อสมาธินี่เป็นอย่างนี้ก็ท่านเป็นสมาธิแล้วนี่ ท่านนาผลของท่านทั้งเหตุที่ท่านดําเนินทั้งผลที่ท่านได้รับแล้วออกมาแสดงแต่เราจะไม่ทําก็ยังไม่เป็นเนี่ยพอเราทําลงไปมากนอ้อยเพียงไรก็ก็เจอ้นมาเจอลงมาเลยทีนี้พอปริยายเอาไปตามจริยมิสายวาสนาผู้ที่ดูภายนอกกว้างแค่ขนาดไหนก็ปิดไม่อยู่อีกเหมือนกันเช่นช่ท่านบอกว่านรกอย่างนั้นอย่างนี้สวรรค์อย่างนั้นนิพพานอย่างนี้นะท่านแสดง พวกเปรตพวกผีพวกอะไรอะไรเทวตรเทวดากี่ชั้นชั้นใดต่อชั้นใดเป็นยังไงยังไงนี่ท่านเห็นท่านรู้แล้วทุกอย่างที่ท่านนํามาแสดงไม่ใช่ทนไม่รู้ทุกอนุกเบียรอนุกเบียร์นังยังหยาบไปนาะนยังละเอียดก็ไปกว่านั้นเอยียความรู้พระพุทธเจ้าที่ซึ้งไปหมดทุกอย่างนท่านทรงรู้ตัวเห็นนำมาอันใดที่เป็นมิสัยของมนุษย์ที่จะทราบได้ท่านก็นามาแสดงให้มนุษย์ฟังจิงใดที่เป็นมิสัยไม่ใช่วิสัยของมนุษย์แต่เป็นความเหมาะสมกับ พบใดภูมิใดท่างนั้นนำธรรมะนั้นออกไปสแสดงสแสดงสแสดงไม่อาจไม่อั้นท่านรู้ไว้หมดแล้วเป็นเดียงผู้จะรับประโยชน์จะได้มากน้อยเพียงไรก็มอบให้ตามการความสามารถของผู้ที่รับประโยชน์สําหรับภูมิศาสตราและฟังทวารศาสตราอกคือไม่มีคู่แข่งท่านรู้ไม่หมดแล้วทุกอย่างาน,นี้พอเราดําเนินตามท่านพอเจอเข้าปัา๊บมันก็วิ่งถึงท่านเลยไม่ที่ทีอ่อื่นอ๋อตรงนี้อ๋อท่านก็นสแสดงไาแล้วอย่างนั้นแน่ รู้ไปตรงไหนอ๋อนี่ท่านแสดงไว้แล้วอ๋อท่านแสดงไว้แล้วเนี่ยเราไม่รู้เฉยท่านรู้แล้วแสดงไว้แล้วแต่เราไม่รู้พอเจอเข้าไปดีก็น้อมรับน้อมรับนี่เน,นี่ยที่ว่าจะทงมาทนงไม่ได้ไงคนเราเมื่อของจริงก็เห็นอย่ประจับผู้แสดงมีอยู่เนี่ยผู้นั้นรู้ไปก่อนแล้วเราจะบรรลงไงนี่ว่าท่านจะไม่รู้ท่านผูดสอนม่ด้นี่ก็ยอมรับยอมแล้วเป็นสมาธิเป็นขั้นใดก็เป็นขึ้นในใจจากของเสีย สมาธิจะออกในแง่ในมุมใดตามจดีนิสัยพระพุทธเจ้าครอบไว้หมดแล้วรู้ไว้หมดทุกอย่างพูดถึงเรื่องปัญญาเหมือนกันเตืมาทั้งถึงจากสมาธิจากปัญญายแล้วก็ก้าวเข้าสู่วิบุตรหลุดพ้นหลุดเพิ่มเป็นยังไงนะก้าเจอ้าของที่ยืนยัออนเจ,จ้าของนู่นแล้วเจ้าของหลุดพ้นแล้วประจักในตัวของเราแล้วสงสยัยพระพุทธเจ้าที่ไหนพระอ,องค์ทรงสอนไว้ก่อนแล้วก็รู้ก่อนแล้วแน่ ันก็ยอมรับนะครับ <c oughs> ดังที่ท่านว่าดังที่อ่าพระพุทธเจ้าอะไรยี่สิบแปดพระองค์บ้างเท่าไรพระองค์มีไว้เยอะนะอันนี้ท่านพูดมาไว้พอประมาณพอเที่ยวว่าเป็นเพราะที่เราจะนับอ่านได้ถ้านำมาพูดพระพุทธเจ้าที่เรานับอ่านมาได้มันมากขนาดไหนบางทีอะก็เพระเาะอุบัติเรื่อยๆโลกทร,รมนันนี่มีมาแต่เมื่อไหร่ นัม่มีใครสามารถที่จะดูต้นของสมุดนี้ว่าเกิดมามันได้เมื่อไหรและปรายสมุดนี้จะมีไปสิ้นสุดที่ตรงไหนกไ็ไม่มีใครกําหนดได้เพราะฉะนั้นการเกิดการตายของสัตว์ที่ขาทางกาหนดไม่ได้เหมือนกันนานเช่นเดียวกันถ้าไม่มีทางออกแล้วยังไงก็เป็นอย่างนั้น mm hmm. รุ้นไปเรียนมาของเก่าของใหม่ไม่จําไม่ได้กี่เมือนกี่แสนกี่ล้านนานพบที่มาซ้าก,กันกับพบอกับจิตตัวยางเราดวงเดียวนี่ก็เป็นอย่างไร จำไม่ได้จกกนกว่ามีอัดมีทำมีความดีพูดง่ายๆความดีเท่านั้นที่จะดึงออกได้นะดึงออกนอกอันนี้ได้ดึงออกนอกวัฏวรมันดึงออกจากขอบด้องพูงงด,ดง่ายๆเหมือนมดแต่ขอบด่งไตไปแตมาแต่แต่มดแต่ขอบร่องมันมีขอบเดียวสิ เฮ้จิตวิญญาณที่มันไปมันไม่ใช่เป็นไปไปขอบควาว่าหมุนเดียวนั่นเป็นเหมือนขอบวงเหมือนกันแต่มันจะไปพบสูงพบต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนนั้นประมาณไม่ได้เลยตามหน,น,น้าแห่งกรรมวิบัติครับที่ทำลงไปนี่ไม่มีกําหนดถ้าไม่มีพุทธเจ้ามาตัดชู้แล้วไม่มีหวังสักว่วางั่นเลยยูอย่างนั้นตลอดจะมีสักกี่เหมือนกี่แสนกี่ล้านล้ยายนดวงวิญญาณเ็าตามสัตว์เขาต่างนะแล้วจิตวิญญาณตรงใด โค้ก okay, เตออกไปได้โดยไม่มีใครแนะนำเลยสอนวิธีลากไปไม่ต้องเป็นอย่างนัน้นท่านเหมือนเราเราเหมือนท่านเขาเหมือนเราเราเหมือนเขาไม่รู่พบใหม่พวกเก่าสับสนกนเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เพราะสิ่งที่ติดบางมันติดไปพร้อมๆมัพร้อมๆกันไปเลยนั่นสิเนี่อยลำบากในเวลาพระพุทธเจ้ามาตรวจรู้แต่ละพระองค์พระองค์ก็ถ้ากลับมาลื้อขนสัตว์ออกไปผู้ที่ควรผ่านไปได้ในเวลาพระพุทธเจ้ายังทรงประชวบอยู่ สมเร็จมาฝนผ่านลุตรพ้นบุตรพ้นบุตรพ้นอันนั้นเึ็นมแน่นอนแน่นอนผ่านไปแล้วหมดปัญหาหมดปัญหาผู้ที่ยังอยู่ก็ค่อยหนุนตัวขึ้นมาความน่าแห่งการได้ยินได้ฟังความนา่การสร้างความดีตามหลักธรรมที่เจ้ารงสอนไว้ด้วยความถูกต้องแน่นยันไม่เป็นอื่นนะเนี่ยความดีอยนนี้อ่ะที่ท่านสอนได้ด้วยความถูกต้องเราดําเนินตามความถูกต้องที่ท่านที่สอนไว้แล้วมันก็ก้าวไปก้าวไปก้าวไปเอาพบนี้ได้ระยะนี้เอาพบต่อไปสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นไป แล้วพระพุทธเจ้าอุค์นั้นมาตัดสุลูกก็มาลื้อผลจากอีกแล้วแล้วก็นี่ก็ผ่านไปได้ผ่านไปได้คุณองค์งนี้มาตัดลูกก็ผ่านไปผ่านไปนี่แหละที่สารโลก,กออกได้เพราะทำเป็นบันไดเพราะทำเป็นเครื่องสุนรากพระพุทธเจ้าเป็นพเจ้าว่าหมอกับหมอเอกที่เดียวยาเขาคือทำน,นี่แหละพระพุทธเจ้ามาตัดสุลูกแต่ละบตรงเพราะมันเป็นของอัศจรรย์มากในหลวงพระจิตตะเมยาของ ของโลกเนี่ยมีขนาดไหนแล้วมีใครสามารถที่จะมาดึงออกแม่แต่กิจวิญญาณวงเดียวให้พ้นจากทุกไม่มีได้เลยมีไม่ได้เลยเพราะไม่มีทางาพระผู้ที่เช้าองค์พระองค์เดียวองค์เดียวองค์เดียวเท่านั้นองค์ใดที่มาตัดสรุปองค์นั้นแหละเป็นผู้สามารถที่จะนํำสัตว์ทั้งหลายให้ออกจากกองทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงก็มีเช่นผู้เป็นพระอรหันต์แล้วผ่านเลยคุณผ่านเลยนี่นี่มือรขอบด้งนั่นเนี่ยคือความหมุนเวียนวัตตะก็คือความหมุนเวียน มันหมุนไปหมุนมาสูงต่ำมันหมุนยัวงวงนี่แหละวงเกิดวงตายวงเกิดวงตายเกิดพบไหนก็ตายแต่ว่ามันเกิดสูงเกิดต่ำต่างกันความหน้าต่างกันนี่มันแด่นเนี่ยประมาณนั้นได้เลยอันนี้ก็ดีนี้พอผู้ที่จะมาต่สู้แต่ละองค์เนี่ยเหมือนกับว่ามาดึงออกจากขอบอันเนี้ยขอบมัดต่างออกผู้ที่พอจดพ้นก็ดึงออกดึงออกผู้ที่ยังไม่พ้นก็หนุนตัวขึ้นมาหนุนขึ้นมาเรื่อยนี่ออนั่นมาถึงจะนานแสนนานก็ตามแต่โลกนี้มันไม่มีกําหนดว่าว่านานหรือไม่นานเล มันเป็นอนันตาก,การกำหนดไม่ได้เนีย่ยก็ผลกันไปเรื่อยๆวิตุญญาณแต่ละดวงละดวงพ้นไปพ้นไปไม่พ้นไปก็หมุนขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเช่พที่มีวาสนานย่งเป็นตัวเป็นมารยู่ยังเป็น,ปน,ม,ปนมีวาสนาอยู่ได้ค้องอย่างพระอ,อังคริมารเราปฏิบัติเยอะเวลาหลงผิดก็หลงเพราะผู้ที่ทเชื่อมสอนในผิดมีอยู่เยอะ มันก็หลงกไ็ได้คนเราแต่อุนิสัยที่สั่งอย่างลึกลับภายในจิตใจนั้นไม่สิ้นไม่สูญโอกาสอะไรนี้ที่จะโผล่หน้าขึ้นมาก็โผล่ขึ้นมาได้ดังพราอังกุยมาฆ่าคน900-99คนท่านนังผ่านไปได้สบายนั่นังเเพราะอุนิสัยซะเนี่ยมีน้ําหนักมากกว่าการฆ่าคน900-99มีน้ําหนักที่จะผ่านไปได้ที่จะฝุดตัวเองออกมาได้ก็อำนาจของวาสนา นั่นเป็นางพระพุทธเจ้าของเราก็มาจากสรุนี่2,510ปี2810ปีหมดอายุสังขารเพราะอายุสังขารน,นี่เป็นกฎของมนิจจทุกอนัจา,ตา,จาตายได้เส้นเดียวกันเมื่อหมดเวลาแล้วก็ประทานพระโอวาทเอาไว้นี่คือบันไดนะเนี่ยโอคงไปแล้วก็ตามบันไดาขาดแล้ว่เอาตายตามนี้นะว่ามันก็ตามเสด็จพุะพุทธเจ้านั่นเองคนนั้นถึงวันนั้นคนนี้ก็ถึงวันนี้ คนนี้ก็ถึงวันพรุ่งนี้อ่อไปเรื่อยๆเมื่อก้าเดินตามทางพระองคาถ้ากล้าผิดออกนอกโอกทางแล้วพระพ,พุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่มีหวังคนคน,นนั้นดังที่ท่านพูดว่าใครที่สร้างแต,แต่ความชั่วแม้จะเกาะชายอวาของเรา,า,เาสาคนอยู่ก็ไม่มีหวังที่จะรับความสุขความสบายไปนย่านีพผานได้เนี่ยแต่ถ้าผู้ใดรู้คุปฏิบัติทำชุบควรต้องทำตามที่เราสาคนญบอกมนี้เท่ากับเดินตามเราไปนะประการงี่เนี่ยเราก็อวัาน่เพราะฉะนั้นเวลาท่านปนิพพานแล้วจริงไม่มีปัญหา ในเรื่องการบำเพ็ญกุญญการของดีทั้งหลายว่าจะขาดตักปกป้องไปค่าดำเนินตามรมที่กั้สอนแล้วก็จบูีเหมือนเราก้าวเดินไปตามผู้ไปก่อนก็ไปแล้วผู้เดินตามหลังก็เดินทางสายเดียวซึ่งเป็นสายที่ถูกต้องเหมือนกันก็ถึงเป็นลาดับลำดาไปเนเดียวๆนี่ถึงได้เตือนเสมอเตือนพี่น้องทั้งหลายย่านอนใจให้เห็นเี่จะถึงวาสนาลำเลื่อนของเราล่ะที่ได้เกิดมาพวพุทธศาสนา เพราะศาสนานี้เป็นศาสนาของผู้บริสุทธิ์ล้วนเลยถูกต้องแม่นยำทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องกรกองสมบูรณ์เต็มที่แล้วที่จะให้หลุดพ้นจากทุกถึงขั้นสุทธิ์ก็แสดงไว,แว้แล้วเราดำเนิเนเรื่องความที่เกียจยึดขั้นให้คุณทราบเสมอว่าเป็นภัยต่อความดีของเราต่อหน้าที่การงานที่เป็นผลประโยชน์อันใดที่ไม่จะใหประโยชน์ความที่เกียจยดขั้นมันจะทิดตัวของมันเป็นวองขยัอนหมักเกีื่อนทุกสิ่งทุกอย่างใส่ฟ,ฟันกับสิ่งี่วช่วยัวนั่นแหละ เขาที่เด่นมันเป็นอย่างนั้นมันไม่มีของดีที่จะมาฝากมาต้อนเราภาษาภาษามาต้อนมาฝากมันมีแต่ของชั่วแล้วก็เอาเแต่ของความเกี่ยวข้องมาทำถ้ามีแต่ของดีเท่านั้นเะนั้นอันใดที่ขัดข้องต่อธรรมก็คือวางที่เกี่ยวขี่ข้างเขาไม่เอาไหนแล้วพยายามตัดออกตัดออกเวลามันขี้เกียจหน้าเอาขยันหน้าไยอย่างท้าท่านทาวงวันเพียร คือเวลาเดินนั่งภาวนามันทักง่วงๆไม่ได้มันง่วงคือง่วงมันก็เพื่อจะหลับมันเองมันไม่ไง่วงเพื่อจะไปสวรรค์นิพพานี่ยหรเออมันง่วงก็หลับทำไงดิมันก็พลิกปุ๊บปั๊บลุกล้างหน้าล้างตาใหมลล่ลงเดินมุงกรมอาลงเดินมุงกมนี่มันปเป็นยังง่วงหรือเข้าป่าพอพอคิดถึงเสือท่านที่นี่ความง่วงหายแล้วเอา,เอาที่เดินมุงกรมนั่นท่านเอาใบพลิกแผงนแปดแปงทำท่านทำอย่างนั้นนะปฏิบัติ ต้องพิษแพงเปลี่ยนแต่งหลายสันหลายคมไม่งั้นไม่ทันกลุ่มยาวไปเลยตัวหลอกลงหมอนจนได้ไม่ไปที่อื่นแล้วไม่มีอะไรพิเศษเลือดยิ่งกว่าหมอนละสวรรค์นี่พานไม่จะตายนอนหลับตื่นตัวก่อนไคไปยิ่งวางั้ันฮ่าฮ่าฮอาเพราะเวลล่นเนี่ยนอนหลับให้สนิทสบายสบายตัวก่อนเรค่อยไปเดิที่ผ่านนีถ้าไปสวรรค์เสร็จแล้ววันไม่ตายวันหลังเอาลงหมอนอีกที่นั่นเออมันเป็นงันไอ้เนี่ยมันสำคัญอยู่นะเรื่องกล่อมนี่กล่อมละเอียดมากนะ ถ้าเรายังไม่เคยเห็นพิถิพไทยของมันเห็นกลมาย่างมันแล้วจะนํามาพุ่มได้เลยบรรดาผู้ดเจ้าทั้งหลายนั่นแหละเป็นผู้ที่ทรงรู้ตรงไหนนักบารมีท่านรู้ท่านหมดเลยนั่นแหละท่านเอานํานําเอานหนาะที่ท่านเหนือมันแล้วสังหารมันแล้วแล้วนำออกมาประกาศโทษทั้งมันประจานโทษทั้งมันให้เราทั้งหลายทราบแต่เราก็สมัครไปตามมันหน่างทีมันลาบากนะพอพอเผลอไ่ได้แล้วติดก้นไปแล้วบางทีแซงหน้าไปช่วยซ้ำไป นั่งายกันไม่ยิ่งถุนมากมันมีแต่ลูกสีลงตะบ,บัวเท่านั้นะมันไม่ใช่ใครอางองตามเคยพาเป็นถ้าจะว่ากันหนักน,นี่มันก็จะเข้าเนื้อตัวเองมันไม่ทราบจะว่าไงตีหน้าแข้งเขาก็คือหน้าแข้งเราตีหน้าแข้งเราคือหน้าแข้งเขาขเขากลักวจะเจ็บก็ไม่ตีใช่ไหมล่ะสุดท้ายก็รับตาไปด้วยกันนี่แหละหมอนดีนะว่าะนั่นเสีย <c oughs> <c oughs> ท่านจำนะท่านใจคือปฏิบัตินะสิต่งนี้แน่ถ้ามีหมื่นเปอร์เซ็นต์ก็หมื่นเปอร์เซ็นต์อยู่อย่างนี้แหละ จะทุกข์ยากลำบากขนาดไหนมหันตะทุกข์ก็ตามอินตรงนี้จะไม่ทิ้หายเลยจะทนทุกข์ทรมารรับผิดชอบตัวเองทุกข์ก็ต้องยอมรับเราถึงจะเกิดก็ให้เกิดในอย่างที่ท่านบอกเป็นอินเป็นพรเป็นเจ้าบุตเรเจ้าดาอย่างนั้นดีกว่าผู้ดีไปเกิดปเป็นตกนรกไอายจีกี่กับกี่กันก็ไม่ขึ้นเพราะคำว่าตกนรกก็แล้วแต่กรรมนะ นรกก็มีหลายหลุมสำหรับบรรจุคนประเภทนั่นประเภทนั้นนั้นที่กรรมหนักกรรมเบาต่างกันก็มีอย่างนั้นเหมือนกันที่บรรจุนรกจะแน่นอัดขนาดไหนก็ตามนรกไม่ได้เป็นทุกข์สัตว์สัตว์ทั้งหลายนี่เป็นกรรมสัตว์ทั้งหลายเองไปแน่นไปอัดไปทุกอยู่นั่นไปทรมานอยู่นั้นแต่ไม่คิพหายใจเลงนี้พะแล้วก็คำว่าทุกจะเป็นมหาตะทุกข์ก็ตามก็อยู่ในกฎอนิจจังมีสิ้นสุดยุติลงได้แต่เป็นเวลาานานั้นเช่นต่างหลายๆกับหลายๆกรมกว่าจะพ้นจากทุกข์มาได้ แต่หากพน้นเดลัใครจะไปไปสละตัวถึงขนาดต,ตั้งกับตั้งการหลับสวยทุบอยู่นั่นแม้แต่ไฟกระเด็นมาถูกเราเท่านั้นเรายังปัดปุ๊บเดียวมันถึงที่นาทีที่ไหนนั่นแหละความทุกข์นิดเดียวเท่านั้นมันก็เป็นไทยแล้วอันนี้ยิ่งจะไปตกราลงอยู่ต้องกรับตั้งการนึงถึงจะพ้นจากจากกรรมแล้วถึงจะมาเกิดโอ้โหแสนสาหัสละทุกใครจะอยากเสี่ยงไปอยู่นั่นเมื่อเราไม่อยากไปเสี่ยงกับสิ่งนั้นแล้ว ให้เราทําสิ่งที่แน่ใจต่อเราสร้างความดีไว้ให้มากความดีนั้นปราดทั้งหลายไม่มีองค์ใดที่คัดค้านกับต้านทานกันเลยนะเป็นเสียงเดียวกันหมดจอมปราดที่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเดียวจอมปารา็พระพหลัท่านท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่พ้นภัยจากความดีทั้งหลายจากความดีะนะกพจนิเทศทืนความดีแล้วได้รับความทุกข์ความทรมานมากน้อยจากอานาจของเจ้าจากแนงความชั่วท่านจึงํำหนิถึงน,งนี้อย่าได้พากันทำนาเราเป็นผู้ ทดลองมาก่อนแล้วเราผู้สัมปัตสัมพันธ์มาก่อนเข้าสนามแข่งกองทุนอะไรมาก่อนแล้วความหมายว่างันอย่าอย่าอย่าไปหานะคือคือแบความทุนอย่าหานะใครเจอเข้าใครโดนเขามันเหมือนกันหมดนะมนุษย์เราสัตว์เราว่างันเพราะเราให้รีบเสียแก้เลวตั้งแต่นนี้จิตนี่ไม่มีหรอกคำว่าตายอย่างนี้ออกจากนี้ก็ไปนั่งนั่งกันคำว่าเกิดนั้นหมายถึงว่าไปเข้าร่างใดก็ตามนั่นแหละเรียกว่าเกิดเข้าไปร่างเช่นมามะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเข้าร่างมนุษย์เราว่าเกิด เข้าร่างสัตว์ก็เป็นสัตว์เรียกว่าเกิดแต่เข้าร่างเทวตรเทวดาอินพรมหรือเป็นยักษ์เป็นผีก็เรียกว่าเกิดว่าเกิดว่าเกิดแต่ละพวกลัชาติจิตดวงเย้เนี่ยมันไม่จิบหายมันมีเชื้ออยู่อันหนึ่งฝังอยู่นั่นนั่นแหละเชื้อที่บางคับให้เกิดไม่เป็นอื่นหรือว่างั้นเลยถ้านี่ังฝังอยู่ภายในจิตใจแล้วต้องเกิดแน่นอนการเกิดดีเกิดชั่วนั้นมันเป็นอีกแน่น่งคือวิบากกรรมดีกรรมชั่วพาให้เกิดดีเกิดชั่วแต่คาว่าเกิดเกิดนี้บางคับให้เกิดแน่เนี่ย จนกระท,ทั่งถอนทั้งหมดตั้งพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งถ้าถอนทั้งหมดจะไม่มีอะไรเหลือสว่างเจ้าเลยมีธรรมทั้งแท้อยู่ภายในจิตใจว่าใจก็ได้ว่าธรรมก็ถูกไม่มีอะไรข้ามอะไรพาะเป็น,นเดียวกันแล้วนะแต่ยังงั้นแล้วทำไมท่านจะไม่เห็นความมืดตื้อทั้งหลายของสัตว์โลกของท่านตัวเองท่านก็เคย่านมาแล้วด้วยความเป็นองนังงานที่เมื่อลาท่านถึงแดนสว่างากระจ่างแจ้งแล้วท่านก็ประกาศกำวงังขึ้นมาในคุณสมบัติแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านี้ให้เราทั้งหลายฟังอย่างถึงใจ แล้วความช่วช้าเราโม่ขั้นก็เป็นผู้เลยสัมผัสสัมพันธ์มาเองว่าทุกขนาดไหนก็ได้ประกาศรงางวันให้พวกเราทั้งหลายได้ทราบใครจะเชื่อก็เป็นคุณเป็นกรรมอันดีของผู้นั้นถ้าใครไม่เชื่อแล้วก็ช่วยไม่ได้จํานจำมานะอย่าลงมาช่วยไม่ได้้งแต่บัดนี้แล้วตายแล้วไม่มีใครไปกุญชลานะลงตะบัวไม่ไปถ้าลงบอกกันขนาดนี้เราไม่ฟังแล้วตาย,ายมันล่างลงตะบัวกุญชลาไม่ไปว่างั้นเลยพรอบูรอย่างนี้ก็เราก็ยังลึกด้านเมื่อวานเมื่อวันซื้อเนี้เขาก็มาโทรมาหาเราให้เรา กับอุดรคือว่าวันที่แปดจะมีคณะเข้าไปมากมายให้เรากลับก่อนแล้วเรากำนดว่าจะกลับวันที่เจ็ดนะแล้วยเมื่อวานนี้มา,มาอีกแล้วว่วววาคณะไหนจะเข้าอีกเป็นร้อยๆว่ะให้เรากลับวันที่หกว่าฟังที่นั่นเห็นไหมเออ แล้วก็บอกว่ามาแล,แล้วก็มาถึงมาพันก็มาถือวัดน,นี้เคยรับคนไปแล้วลวพันมานานต่อนานแล้ว,ลวเราไม่กลับลลบ,บอกน่เเนี่ยน,น,นีก็เหมือนกันแล้วบอกฟังไม่ฟังอยู่ก <c oughs> ุศลาสม,มาแปลว่าทําอะไรที่จะทําเราให้ฉลาดให้พ้นทุกตัดจากปากจากตนต่ะมาให้พ,พักการบาเพ็ญนาพผู้ที่เจ้าสอนอย่างนี้นะนี่ตวอากุศลาทรมาแปลว่าทำ,กำกาะไบุคคลให้ฉลาดให้เราฉลาดที่ทําเข้าสู่ใจทำไมจะโม่ล่ะต้องสอนเจ้าขอางให้ฉลาดดี นี่ทั้งๆในสอนก็ยังยอมก็ยัง,ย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 งโง่แต่พัฒนาคือยังฝืนพู้้าอยู่ตายแล้วยังจะมาลากลงตะบัวไปกุศลารอยูาาย่โวยไม่ไปเ็นหนึ่งหมื่นนแสนคนก็นตายไ,ไปถิดแล้วไม่ไปบอกนี่เหมือนกันกับวัดป่าป่าเขาจะเข้าอะไรเข้าเถอะแล้วบอกว่นบอกว่าเราไม่กลับวพาันจำมนะให้จำมันจะบัดนี่นะถ้ามันทํามันดีในหัวใจเรามันรู้ไปหมดจริงๆนี่นะให้เปิดเอาเวลามัเปิดเลาสิีิเลนนั่นแหละตัวทําให้โง่ที่สุดคือี่เลนมีมากมีน้อยทำให้โง่ที่สุดเลย มีมากงูม,มากมีน้อยงูน้อยเวลาธรรมะเข้ากระจ,จายมันเหมือนกับเครื่องซักฟอกนะธรรมะเขา้าไปกระจ,จายออกกระจ,จายออกแล้วแสงสว่างจะขึ้นจากหัวใจดวงนี้ถึงเวลาเอามาหาเมตลายออกหมดไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่ต้องบอกรับตาดูก็เห็นจะว่างเงมื่อเมื่อตาสวดตาใจสว่างแล้วนั่นลนะับุริเจ้าเอาตานั้นมาสอนโลกไม่ได้เอาหลับหูหลับตาคนตาบอดทังพวกเรามาสอนกันะ ตาบอดสอนกันเป็นยังไงตาบอดจูงกันมันมาจูงลงคลองไมันไม่ได้จูงไปตามถนนทางละนี่พระพุทธเจ้าตาดีจูงตามถนนทางที่ถูกต้องดีงามนั่นทำเป็นอย่างนั้นด้วยกันทุกองค์พระพุทธเจ้าท่านข้างไรที่ไหนร่วงกันเหฉยมันกันหมดตลอดถึงพระอรหันล่าหันจึงไม่มีใครข้ามใครได้เลยถ้าลงไปเจออ๋อท่านทีเลยเจออ๋อกราบลาบกราบลาบเลยนั่นนี่ว่าหลักธรรมชาติเป็นอย่างนั้นหัวใจเรื่องนี้หูเล่นอะไรอะไรจะอัศจรรย์ยิ่งกว่าใจเวลามันเลวมันก็เลวแต่มันไม่ชิบหายนั่นฟังสิ เวลาไม่ชะลาดก็ฉลาดเวลาเลิกเต็มที่ก็เลิกก็ไม่ทิมหาเหมือนกันเลิกกระซ่งความเลิกว่าเช่นนิพพานนิพพานนั่นแหละธรรมชาติของความเลิศอยู่ตรงนั้นนิพพานนิจิตที่บริสุทธิ์นั่นทางแท้เอาแล้วนะพ่อวันนี้มาดูแล้วต้ <c oughs> องจริงดูมาแล้วจะว่าดูตู้วางมือเต้นไปแล้วอ๋อวันนี้มาดูแล้วก็ามจริงดูมาแล้วอ่าจะเอาอย่างนี้ไปก่อน ยะถามวารวะปุราเปรุเพรินทีสาครังเอวะเมวะอิโตทิ่นางเปตานังปะกะปติอิจิตังปะทิตังตุมหังจิตเมวะสมิจจตุสัเพปุเรตุสังกปา จานโทปนาระโสยถามัญนโชติระโสยถาสพีติโยวิวัชาันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนาสีริสนิจังวุธาปะจายิโนจตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุข,ขังพระลางเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็ฉันยังไงเสร็จแล้วก็ขนาดนี้ก็